ดีเอามา
อ่า
ทำไมถึงต้องเป็นต้นสามใบครับ
เพราะว่า ใบเนี่ยมันออกแล้วมันจะออกรากแล้ว เนี่ยเปาไปถึงปั๊บเราตัดรากรากนี้เราไม่ต้องตัด
ต้องตัดใช่ไหมครับเวลาปลูกต้องตัด
ครับต้องตัด
รากยาว
ตัดรากใหญ่
ถ้าไม่งั้นมันหัก ครับ
ตัดรากใหญ่
พอเวลามันหักแล้วความมันจะไปอีกนาน
เพราะฉะนั้นเราตัดเลย
ต้องตัดครับตัดแล้วปลูก
ตัดเลย
เนี่ย
เอียง
ครับ
ที่เป็น
อ๋อ
พี่ตึกเนี่ยเขาแบบเขาศึกษามากเลยอย่าง
ครับ
ปลูกแล้วหลังจากปลูกเสร็จแล้วเนี่ย
แบบ เอาเงินอย่างเดียว
เราใส่ปุ๋ยอะไรยังไงไหมฮะ
เอียงเอียง เอียงเอียงรากเล็กนี่ให้มันให้โผล่ไหม
ไม่ต้องเอาปลูกละเราปลูกเนี่ยตรงเนี้ยเราไม่ต้องกบเม็ด
อ๋อไม่ต้องกบ
ไม่ต้องกบ
ครับไม่ต้องกบมันมิดลูกเพราะว่ากบแค่พอดีพอดี
อืม
70%
ครับ
มีตรงไหนที่จะลงอีกไหม
มีครับที่ดอนทรายครับ
อ๋อที่ใหม่ใช่ไหม
ครับที่ใหม่ครับ
โอเค
หลุมลึกไหม
ก็ ขุดกว้างสักประมาณ30
30ลึก
ครับ
กว้างยาวลึก
ประมาณคืบ
อ๋อลึกแค่คืบ
ครับแล้วเราก็ใส่ดินไปกบให้บริเวณนี้เพราะเวลาเราลดน้ำเนี่ย ถ้าเรากบหมดปุ๊บดินมันปิดนี่เวลานั้นน้ำจะไม่ซึมลงนี่ครับเนี่ย
เป็นนั้นน้ำมันไม่เข้า
อ่าฮะอ่าอ่า
เห็นไหม น้ำที่มันซึมลงเนี่ย
อืม อืม
มันก็จะไปเลี้ยงราก
ครับ
ครับ
นมขออีกลูกหนึ่ง
ดู
เอาตั้งสวยๆเอาต้นสวยๆ
พอถ้าปิดหมดปุ๊บเนี่ยแห้ง แล้วมันก็จะไปดูดน้ำในลูกหมด
อืมอืม
มันก็จะไม่ไป
แจมพี่ขอเธอ
ปลูกก็ประมาณนี้
เดี๋ยวต้นมันจะขึ้นครับ
ก็จะเองนิด
แต่มันจะเตี้ย
หันหน้าไปทางทิศไหนไหมฮะ
ๆก็เอาวาง
หันหน้าไปทางทิศตะวัน
ธรรมดา
ตะวันออกที่
ออก
ออกครับ
มันให้นะนี่ไม่ใช่เราก็วางอย่างนี้ลงไปเลยไม่ได้ได้มาก
ได้ครับวางงี้ครับวางเงี้ยวางเงี้ยครับเนี่ย
เออ เออวางอย่างนี้ไปเลยเนาะ
แล้วเราก็กบ ถอนมานั่นแหละ
ขุดดินก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไร
เราถ้าเราจะปลูกให้ดีก็ลองขี้ไก่ข้างล่างสักชามหนึ่งก็ได้
ครับ
แล้วเราก็
เดี๋ยวดูของพี่ตึก
คือที่อันเนี้ยปลูกมันจะรับแดด
ครับ
แล้วเดี๋ยว
ถ้าไปทาง
แล้วมันจะ
ต้นมัน
ทิศตะวันออก
โตไว
จะโค้งขึ้นครับ
ครับ
ใช่
ใช่ไหมทางเอาทิศตะวันออก
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
เนาะ
ได้ลองเทียบกันไหมเอาทิศเหนือทิศใต้กับทิศตะวัน
เราก็บอก
มัน
ออก
เขาผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าปลูกแบบนี้มันก็ถามว่ามันก็เหมือนกันนะ
แต่เขาบอกให้ปลูกเอียงๆใช่ไหม
ใช่ว่ามันน่าจะเกี่ยว
แล้วสวนนี้ปลูกเอียงไม่ใช่เหรอ
เอียงครับเอียงครับ
เองครับ
เออ
ปลูกเอียง
มันน่าจะเกี่ยวข้องกับการรับแสง
แต่ละต้นแต่ละโคน
ใช่
การเจริญเติบโต
ใช่ใช่
มันเกี่ยวกับใช่
ของเขา ที่เขาจะวิ่งหาแสงเป็น
แจมในรถอะมีถุงก๊อบแก๊บต้องหลายใบนะ
เออต้องเอาถุง
อีกลูกน้อง ลูก
วิธีการเลือกที่พร้อมที่จะปลูกนี่คือใบต้องเยอะ
3 ใบ
สามใบขึ้นต้องสามใบ
ครับเป็นหูกระต่ายก็ปลูกได้แล้วเนี่ยนี่ก็ปลูกได้
นี่ฮะต้นนี้เลยผมว่า
ใช่เนี่ยปลูกได้เนี่ยกำลังปลูกครับ
อ๋อ
เพราะรากมันจะเริ่มแทงแต่
อ๋อ
ไปปลูกที่ดอนทรายเหรอ
เราตัด ครับ
แล้วนี่เดี๋ยวไปดอนทรายหรือเปล่า
ไปครับ
เหรอ
ครับ เนี่ยสั่งงานลูกน้องก่อน
ดอนทรายคือ ดอนทรายคือของบริษัท
แล้ว อันนี้คือเราเอามาปลูกเองหรือว่า
ปลูกเองครับ
เอามาขายครับ
ปลูกเองครับ
เอามาเพาะเอง
เอามาเพาะเอง
เพาะไว้ทั้งหมดอ่ะมัน15,000
ปลูกเอง
ลูกครับแต่ส่วนดอนทรายนี่ใช้ประมาณ 6,000 มันก็เลยเหลือ
อ่า
เพราะ
อ๋อ
ครับ
เอาอย่างนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปคุยกับพี่ตึง
ที่เหลือก็ขาย
อันนี้หมื่นใช่ไหม
น่าจะเหลือ
<coughs> เหลือประมาณเท่าไหร่
เพราะถอนไปแล้วประมาณ 3,000
แล้วเหลือประมาณเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวถามพี่ตึง
ก็
ถามคุณก็ได้
มัน ต้อง ถ้าจะนั่นจริงๆคือต้องถอนแล้วก็ตัดรากแล้วไปวางในร่มเลยพร้อมที่จะปลูกแล้วจะรู้ว่าเหลือเท่าไหร่ แต่ผมมองว่าคร่าวๆก็น่าจะ
อ๋อ
6,000 กว่า
เหลือนะ อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ก็บอกว่า6,000เราจอง
พี่จะปลูกเหรอ
ครับ
ไม่จะเอาไปปลูกที่นครพนม
โอ้ครับ
พี่
เอามาเอามีดบน
ถึงเขาเป็น
ครึ่งต่อครึ่งนะ
รถพี่อาถุงมา
พี่ถึงเขาเป็นวิศวกร
ใช่
ต้องบอก
ครึ่งต่อครึ่งเลย
ต้องบอกว่า ต้องมาดูสวนนี้พี่ถึงบอกว่าต้องมาดูสวนนี้พี่ถึงเขาแบบทันสมัยอะ
นะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปชมมะพร้าว3 ปี
3 ปี
อันนี้ป่ะที่พี่ถึงบอกล็อตแรกวันก่อนที่ว่า
นี่แหละเป็นล็อตแรกของพี่ตึงเขาเลยอ่ะ
ใช่ครับ ล็อตแรก ที่ตัดไปครับหกมันหกแปลง
โอ้ยนี่ตัดไปกี่ล็อตแล้วพี่ตึงเขาจนได้เป็นล้านแล้วเขาพูด
โอ้ตัด
ที่ว่า
เขาโม้อยู่
ได้
อ๋อ
นี่ไง
เยอะ
25 บาทนะ ลูก 25 บาท
ครับ ครับ
เนี่ยดูอันเนี้ย3
แล้ว
ปีออกจันทร์ขนาดนี้เลย
แล้วทางตัวข้างล่างเราไม่ต้องเอาออกไม่อะไรนะ
ก็ตอนนี้มันยังไม่เยอะครับเราถ้ามันแห้งเราก็จะเก็บปูบนร่องไปเรื่อยๆ
อ๋อฮะ
ปูไม่ให้หญ้ามันขึ้น
ทีนี้เมื่อวานได้สูตรมา
ครับ
สูตรไอ้นั่นเขาไปซื้อเห็ดโคน
มา 3
อ่าฮะ
เห็ดโคนกิโลหนึ่ง
ปีออกขนาดนี้ สวยนะ
ใช่ฮะ
ครับ
นี่ยังเป็นแค่ปฐมนะ
แล้วเอามาเข้าเครื่องปั่นโมลิเด็กเลย
ขั้นแรกยังไม่ถึง
แล้วเอาน้ำ20 ลิตร
ยังไม่โตมาก
ผสมเข้าไป
เฮ้ยวันนั้นเรามาจันทร์ยังไม่เยอะขนาดนี้เลยนะ
ผสมเข้าไปแล้วก็ <laughs> ตอนเย็นๆ
วันนั้นเรามาจันทร์ยังไม่เยอะขนาดนี้นะ
ราด
ส่วนนี้ส่วนใหม่ไม่ใช่ปะ
แล้ว
ส่วนนี้แหละส่วนที่วันนั้นเรามาดูกันน่ะ
ไม่หมายถึงว่าฝั่งนี้อะ
ลองดูเพราะว่าเมื่อวานคุณนายก็สนใจที่ใหม่
ต้องรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวเราซื้อเห็ดโคนมาเอ้ยใช่แล้วเรา
เห็ดโคน
ลองเอามา
เป็นเชื้อเหรอ
ลักษณะการปลูกตรงนี้คือปลูกตรงกลางนะครับปลูกตรงกลาง
แล้วก็ให้ปลวกมันกินเข้าไปแล้วก็
แล้วเดี๋ยวมันเห็ดโคนมันก็จะขึ้น
เดี๋ยวเวลาโดนฝนแล้วมัน
เดี๋ยวเราไปเล่าให้พี่ตึงฟัง
จะขึ้น
เพราะเห็ดโคนจะขึ้นในนี้
เห็ดที่เนี่ยที่เรา
ไม่ใช่
มันไม่ขึ้น
เทให้
แจมหมายถึงว่าอะไร
ถ้าในนี้พอจะไม่ถ้าเราไม่เลิกใช้สารเคมีปั๊บจะไม่ขึ้น ใช่ เพราะว่า ขยาอยู่ใช้อะไรอยู่ปลูกหลังปลูกหลังครับ
ปลูกหลังใช่ไหม ปลูกหลังเนอะเออปลูกหลัง
ครับ มีหกแปลงเนี่ยปลูกก่อน
เออผมมี
เออ6 แปลงนี่กี่ไร่ตรงเนี้ย
แล้วช่วง ตรงนี้100 กว่าครับ
อ่า
100 กว่า
ฮะ
ปลูกก่อน
เห็นไหมเป็นไงเจอสวนพี่ชายพี่แบบทำแบบเทคนิคแบบทันสมัย
แต่ก็ไล่ กันหมดแล้ว
อ๋อจะเลือกวัน
แต่มันเนาะมันเร็วเนาะ
ครับข้างในออกลูกหมดแล้ว
ต้อง
เออคนละงาน
สิ้นปีนี้ก็น่าจะไล่เล็มได้
อันนี้ต้องปลูกในกลาง ดินที่เราทำเป็นร่อง
อันนี้เขาปลูกกลางร่อง
ครับ คือ จังหวะที่เราสอยไงเวลาเราสอยปุ๊บเราโยนน้ำได้ บางคนเขาก็ปลูกริมนะแต่เขาจะปลูกสองฝั่งซ้ายขวาแต่ร่องต้องใหญ่กว่านี้
อืม
อืม
ครับ
แต่เมื่อวานที่เราไปดูร่องก็ประมาณนี้
เมตร 50
ต้องเท่ากัน
ความกว้างของร่องน้ำหรือความกว้างของร่องบน
ไม่ใช่ ความต้องความกว้างของร่องน้ำอันนี้กว้างเท่าไหร่
ร่องน้ำ สอง
ร่องน้ำนี่ประมาณเมตร 20
เมตร 20อ่ะ
ครับหลังร่องเนี่ย
แล้ว หลังร่องอ่ะหลังร่องเท่าไหร่
หลังร่องนี่6 เมตร 50
แล้วนี่ปลูกห่าง6 เมตร6 เมตรใช่ไหม
ครับใช่ 6 เมตร
อ่า อ๋อ
ถ้าสลับทะแยงมันจะดีไหม
สลับทะแยงถ้ายิ่งโป่งมันก็ยิ่งดีครับ
ไม่
อืม
อันนี้มันโป่งไงคะ
ยิ่งโป่ง แต่นี่มัน
คือ
อาจารย์
โป่งอะ
หมายความว่าอย่างเช่นร่องนี้เนาะ
ครับ
เอาต้นนี้มาอยู่ริมนี้
อืม
และต้นนู้นก็
ปลูกริมอ่ะปลูก
มา
อยู่ริมนู้น
ริมอ่ะ
ตรงเนี้ยธรรมดามันก็อยู่ริมแหละแต่คราวนี้มันตอนนั้นมันมีปัญหาเรื่องคลอง ก็เลยต้องตัดคลองใหม่พอตัดคลองใหม่มามันก็เลยแบ่งเป็นสองขนาด
อืม อ๋อ
ครับ เพราะตอนนั้นเป็นคลองหลวงนะ
อืม
แล้วที่ทำตอนนั้นนี่ตรงนี้ขุดลงไหมครับหรือดินเดิม
ตรงนี้
มาจวกมา
ตรงนี้ดินเดิมแล้วมา
ใช่เป็นดินเดิม
เนี่ยเขาต้องทำ
ทำคัน
ดินเดิมแล้วทำคู
อาจารย์
ตักทำคัน
ตรงนี้
คะเนี่ยเขาต้องทำทาง
อ๋อ
ใช่
วิ่งอย่างเงี้ยทำเป็นคันขึ้นอย่างเงี้ย
ครับทำทางครับทำคัน
อืม
ทำถนน
อืมคือที่คนนครพนมเนี่ยเขา น้ำเขาจะไม่อยู่แบบนี้
แต่ถ้าน้ำไม่ท่วมใช่ไหม
หรือว่านะ
อ่า
ถ้าน้ำไม่ท่วมไม่เป็นไรครับน้ำไม่ท่วมเรา
แต่เขาพันขายแล้วก็
ทำคันน้อยๆ
ให้
ได้
มาผสม
ไม่ต้องทำร่องน้ำ
แล้วก็เอาเต็นท์มา
ครับ ถ้ามีเวลาก็ลองไปดูส่วนใหม่ที่กำลังเบิกได้แบบนั้นได้ อ่า
คือไม่ได้ขุดน้ำแบบนี้ใช่ไหมครับ
ส่วนใหม่อยู่ตรงไหนอ่ะพี่ยังไม่รู้เลยเชื่อไหม
ตรงดอนทรายครับวิ่งเข้าไปเลยครับเนี่ยวัดดอนทรายเนี่ยครับตรงเจ็ดเสมียนเนี่ย
ดอนพันอยู่ไหนวะ วัดดอนทราย
ครับครับ
ก่อน เฮ้ยเจ็ดเสมียนอยู่ตรงไหนวะ
ตรงนี้ครับพี่ตรงแยกไฟแดงใช่
เจ็ดเสมียนที่เข้าไปเจ็ดเสมียนเลยใช่ไหมเข้าไปที่ทางจะไปโรงงานอ่ะ
ไม่เข้า ถ้าพี่วิ่งตรงไปนี่มันก็จะอยู่ซ้ายมือวัดดอนทรายตรงข้ามกับแยกไฟแดงเจ็ดเสมียน
อ๋อเข้าไปซ้ายมือใช่ไหมอ๋อโอเค
ครับครับ
แล้วหลังจากที่เราปลูกใหม่ๆเนี่ย ปลูกที่แรกเลยเริ่มต้นของการปลูกเนี่ยฮะได้พันธุ์มานะ
ครับ
หนึ่งคือตัดรากก่อน
ตัดรากครับพี่
ครับ พอตัดรากเสร็จครับ ครับพอตัดรากเสร็จก็คือ ขุดหลุมเนี่ยประมาณ30 30 30นะฮะ
ครับครับ
แล้วก็ถ้าจะให้ดีคือโรยขี้ไก่ก่อน
โรยขี้ไก่
ซึ่งผสมแกลบอยู่แล้ว
ใช่
ขี้ไก่ต้องเป็นล้วนๆต้องเป็นปลอดสาร
ก็ขี้ไก่ใน
ที่เราซื้อทั่วไป
ครับครับ
เธอไปซื้อขี้ไก่ที่ไหนอ่ะ
สุพรรณครับ
อ๋อไปซื้อขี้ไก่สุพรรณเลยเหรอแถวนี้ไม่ฟาร์มภาคเพียรอะไรพวกนี้ไม่มีอ่ะ
ครับ อ่า ก็มีครับแต่ว่าแถวนี้จะแพงกว่า
แถวนู้นซื้อมาเท่าไหร่แถวนู้น
แถวนู้นประมาณ17-18 บาทที่นี่ 20กว่า
อ๋อ
22 23 บาท
อ๋อโอเค
ครับ
ตรงไหนอ่ะตรงไหนอ่ะสุพรรณ
น่าจะเป็นแถวแถว
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวไปถามเพื่อนที่อยู่สุพรรณ
ครับใช่เพราะว่าตรงนั้นฟาร์มไก่เยอะ
อืม
บริเวณอำเภออะไรอ่ะฟาร์มไก่
ครับ
เสร็จแล้วก็
น่าจะเลยสองพี่น้องไปอะไรแถวนั้นนะ
โรยด้วยขี้ไก่ข้างล่าง
ครับ
แล้วก็วางมะพร้าว
แล้วก็วางมะพร้าว
เอียงประมาณ80-90 องศา
เอียง 90องศา
ครับ
75
ครับประมาณนั้น
แล้วก็ไม่กลบหมด
หันใบมาทางทิศตะวันออก
ครับไม่ต้องกบหมด
หันใบไป
ครับ
หันใบไปทางที่แดดส่อง
กบดินแต่อย่าให้มิด
ให้มิด ครับ
ไอ้ตรงที่รอยปาด
ครับ
เพราะว่า
ข้างบน
เวลารดน้ำต้นไม้มัน
ใช่
น้ำมันจะเข้าตรงรอยปาด
เพื่อจะให้น้ำมันซึมเข้าไปเพื่อที่จะไปเพิ่มรากเพิ่ม
ใช่ ใช่ใช่ครับ
อะไรให้เร็วขึ้น
แล้วอันนี้เก็บไปวันไหน
แล้ว
เมื่อวันที่เก้าที่ถึง
อ๋อก็ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ครับ ครับ
อ๋อเมื่อ2 วันมาเนี่ยนะคือแกก็ลง
พอกลบเสร็จนี่รดน้ำธรรมดาใส่ปุ๋ยไหมครับ
ใช่ครับ ไม่ยังไม่ต้องใส่เพราะว่า
ปลูกใหม่ๆยังไม่ต้องใส่ปุ๋ย
รดน้ำ
ใช่เพราะว่าเวลารากที่มันออกใหม่เนี่ยมันจะไปกินขี้ไก่ที่เราใส่ไว้เนี่ย
ครับ
จนกว่าเราดูอ่ะเพราะมันพอมันแตกใบ ขึ้นใบหยักแล้วอย่างเงี้ยถ้ามันเหลืองเราก็ใส่ปุ๋ยช่วย
จนถึงเท่าไหร่เราถึงต้องมาใส่ปุ๋ย
เราต้องดูว่ามะพร้าวมันตั้งปมหรือยังเนี่ยอย่างมันตั้งปมอย่างเงี้ย มันจะมีคอมีสะโพก
เหมือนต้นนี้นะฮะ
ใช่ใช่มันจะมีสะโพก
ครับ
เนี่ย อันนั้นสะโพกมันจะเริ่มผายเริ่มออก
อ่าฮะ
ใช่ พอเริ่มออกเราก็ดูว่า มันนั่นเราก็ให้ปุ๋ย
ปุ๋ยที่ให้คือพวกขี้ไก่
ใช่ใส่ขี้ไก่
ใส่ไก่ก่อนแล้วมีปุ๋ยเม็ดอย่างอื่นไหมฮะ
ครับ ถ้าเริ่มแทงจันทร์
ครับ
ถ้าเริ่มแทงจันทร์ปุ๊บผมจะใส่ก็ใส่สูตรเสมอแหละ16 16
แสดงว่าในก่อนที่เขาจะแทงจันทร์ยังไม่ต้องใส่อะไรใส่แต่ขี้ไก่
ยังไม่ต้องใส่ผมใส่ขี้ไก่ปีหนึ่งเกลือปีนึงผมใส่หนหนึ่ง
เกลืออะไรครับใส่ไหม ใส่ปีละหน
ครับ
ใส่
เยอะไหมครับ
เยอะไหมครับ
ก็ประมาณต้นหนึ่งก็น่าจะประมาณครึ่งโลนะ
ใส่รอบต้น
วันวานวานรอบๆครับใช่
ต่อปีอะเหรอครับ
รอบห่างจากโคนต้น
ครับ
ประมาณสัก1 เมตร
ใช่ใช่ประมาณนั้น
โรยเลยใช่ไหมครับ
โรยเลยก็หว่านไปเนี่ยเหมือนเราหว่านปุ๋ยเนี่ยหว่านหว่าน
อ่าฮะ เสร็จแล้วต้องรดน้ำ
รดน้ำรดน้ำ
เสริม ที่เราเห็นในคลองแบบนี้คือรดน้ำทุกวัน
รดน้ำ
ทุกวันไหมครับ
ไม่ทุกอาทิตย์หนึ่งสองหน
อาทิตย์ละ2 หน
ครับ
อืม ใส่กระบวนการในการวิ่งเรือ
ใช่ใช่
รถทุก
ใช้เรือ
2 หน
สองหน
มันก็จะซึมลงไปเรื่อย
ใช่ใช่
อย่างต้นนี้กับต้นนี้ปลูกพร้อมกันไหมครับ
ไม่พอมันนี้มาซ่อมทีหลัง
มาเสริม
มันมาซ่อมคือมันตายเราก็ปลูกเสริม
เหตุผลทำไมมันถึงต้อง
คือบางทีด้วงมันกิน
มีด้วงด้วยวิธีการป้องกันด้วงทำยังไงครับท่าน
ด้วงผมก็ฉีดยา
ป้องกันด้วงด้วยยาก่อน
ใช่ใช้ยาใช่ใช้ยา
แล้วพอเขาโตขึ้นเขาจะยังมีด้วงไหม
ถ้าเล็กๆผมยังไม่ฉีดยาถ้าเล็กๆผมตอนนั้นผมใช้ พูโรดาน
ฟูลอ่าฮะ
พูโรดานหยอดปุ๊บแล้วรดน้ำให้ไหลตั้งแต่
ครับ
วันก่อนมายังไม่เยอะขนาดนี้เลยเว้ย
ยอดจนลงโคนไงมันจะไม่มีแมลงพวกพูโรดานนี่มันอยู่ได้นาน
นี่มันแทงเยอะเร็ว
เอาใส่ยอด
ครับใส่ยอดเลย
แล้วน้ำก็
แล้วก็รดน้ำลง
กระจายเลย
ครับ
อืมต้นนี้เตี้ยมากแต่ลูกเยอะ
เขาทำแบบคนทำเป็นอ่ะ
เตี้ยตอนนี้เตี้ย
เออพวงนี้ใหญ่เนาะพวงเนี้ย
ครับ
ต้องหลายสิบลูกนะ อันนั้นเขาบอกว่าของเขา 15 ลูกนะอืม
มะพร้าวนี่มันยังไม่เสมอ ถ้าเสมอกันถ้าจะให้เสมอจริงๆก็น่าจะเป็นสิ้นปีครบมะพร้าวจะเริ่มดกก็ต้อง4-5 ปีไปแล้ว ครับ
อันนี้เพิ่ง3 ปีเนาะ
ครับใช่
3 ปีได้ตัดแล้ว
นี่แล้วรดน้ำวันไหนมั้งเนี่ยเอา
รถ
เอาเรือลงอ่ะที่แบบวิ่งแผลบแผลบแผลบอ่ะ
ใช่เรือครับ อาทิตย์ละ2 หนครับ
อ๋อที่เราสองหอนวิ่งแล้วน้ำมัน
ครับ
น้ำกระจายออกด้านข้าง
พุ่งอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
ก็ไม่ต้องไอ้นั่นเลยน้ำเงี้ย
ออกข้าง
มันวิ่งอ่ะเหมือนในเนี้ยเหมือนที่เราดูในวิดีโอกัน
อ๋อจะไป
พวกแมลงพวก อะไรมีไหม
แมลงก็มีครับ
มีด้วง
เออไอ้นั่นอ่ะ
พวกด้วงไฟ
เออแล้วเธอทำไงอ่ะ
ฉีดยาครับใช้ยา
ใช้ยาอะไร
ใช้ ไซเปอร์ 35%
ใส่เปอร์ 35%
ครับ แล้วก็บวกโอเมทูเมต
โอเมโทเมต
ครับ
เอายาสองตัวมาใส่ร่วมกัน
ครับแล้วก็ จะใช้แคลเซียมด้วยเวลาฉีดมะพร้าวเราจะใส่แคลเซียมโบรอนด้วยเพื่อกันลูกร่วง
แคน
อืม
ครับ
แล้วเราต้องฉีดเวลาที่เขาเริ่มออกขนาดไหนฮะ
ก็คือเนี่ยถ้าออกจันทร์เหลืองๆอ่ะคือเราจะเริ่มฉีดแล้ว จันทร์เหลืองๆ
เหมือนตัวโน้นใช่ไหมครับ
มันจะมีปม
อันนั้นน่ะใช่ไหมจันเหลืองมั้ย
จันเหลืองตัวบนสุดใช่ไหมฮะ
อะไรเริ่มตัวบนสุด
ครับใช่
คือต้องฉีดยาไม่กันร่วง
มันยังเป็นตุ่ม
ใช่ใช่
ยานี่คือยา
เป็นตุ่ม เป็นแคลเซียมโบรอน
แคลเซียมโบรอนกันลูกร่วง
ครับ ใช่ใช่กันลูกร่วง
แล้ว มีปุ๋ยอะไรยาอะไรที่ทำให้ลูกเขาโตๆแบบที่เราเห็น นี่ไหมฮะ
ผมใช้ปุ๋ยก็คือสูตร16 16
ใช้ปุ๋ยสูตรเสมอ
ไม่ใช่โอเค
ครับสูตรเสมอ
ทางนู้นเขาไม่ได้ใช้16 ก็เราเขียนเมื่อวานนี้เหมือนกันก็
ๆอืม
ใช่แล้วก็
ยังบอกว่าใช้อะไรไม่ 20
แคลเซียมโบรอนนี่มันกินได้ทั้งลูกทั้งใบทั้ง
อันนี้
ครับ
อะไรอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวก็
อืม
ใช่
เดี๋ยวเขาดูอีกส่วนนี้
แล้ว แล้วปุ๋ยทางใบ
คือ ถ้าตัว
มีอย่างอื่นไหมฮะนอกจาก
ทางใบไม่ได้ใช้เลย
ไม่มีเลย
มันเป็นระบบ
ครับ
เราก็ยังบอกเลยบอกว่า
ก็เราจะ เวลาเราฉีดตรงจันทร์นี่คือหมายถึงเฉพาะที่เป็น
แต่งจริง
ที่เขาเป็นจันทร์แทงเหลืองออกมาเราค่อยฉีด
อ่า
แล้วก็
อืม
โดยปกติแล้วอ่ะ
แทงไปด้วยแล้วมันก็ข้างในมันก็จะมี
เราก็จะดูในรอบเดือนเหมือนอย่างนู้นนะนั่นน่ะจันเหลืองอย่างนั้น
คนมา
อ่าฮะที่กำลังแทงออกมาข้างบน
เห็นไหมนั่น ที่กำลังแตกนั่นน่ะนั่นน่ะพอฉีดแล้วมันจะไม่ร่วงเพราะมันจะมีปมละ
ครับ อ่าฮะ
อ่า
ตอนดูจอ
พอเราฉีดแล้ว เดือนหนึ่งผมจะฉีดหนหนึ่งหรือ2 เดือนหนหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
จนกว่า
แล้วพวกหนูพวกกระรอกมีไหม
ไม่มีครับไม่มีที่นี่ไม่มี
อ๋อที่นี่ไม่มีเนาะ
ไม่มีครับไม่มี ที่นี่ไม่มี
โชคดีอ๋อแต่แถบนู้นน่ะมีเพราะว่า
ถ้า
เพราะมันเยอะ
มันอยู่ป่า
ใกล้ป่า
ด้วย
มันอยู่ป่าครับนาย
จะมี ถ้าใกล้ป่า
อืม
ครับ เพราะว่า
เออแล้วที่ดอนทรายอ่ะที่กำลังเบิกอันนั้นน่ะแถวนั้นน่ะไม่มีหนูเนาะ
ไม่มีครับไม่มีเพราะว่าไม่มีป่า
แล้วพี่ตึงเขาซื้อเพิ่มยัง
ก็ว่าจะซื้อเพิ่มอ่ะ
ได้ไหมย
ก็น่าจะได้ครับเพราะว่าแน่เขาผู้ใหญ่เอามาให้ผมอีกประมาณ50 ไร่
อีกแปลง 50ไร่ใช่ไหม
ครับ
จะขับว่าจะซื้อเป็นพันอ่ะนะ
ตรงนั้นมันรวมได้ถ้าน่าจะรวมได้จริงๆน่าจะได้ถึง300ไร่
300ไร่เองเหรอ
ครับ
ตกไร่เท่าไหร่ตอนนี้
300,000ครับ เพราะว่า <laughs> โอ้โห
9 ล้านเลย
พอเขารู้ว่าบริษัทมาซื้อนี่
ของโรงงานของโรงงาน
อืมยิ่งขึ้นราคา
ครับอะไรก็ไม่ยอมทั้งนั้นเลย
ของโรงงาน มันไม่ค่อยยุ่งกับเขาให้พี่ตึงเขามีหน้าที่ดูแลเรื่องพวกสวนเนี่ย ทำจากสวนไป
เอาไหมเอาแล้วจ้า
อ้าว ไปให้เบอร์
โอเค ก็ขอบคุณนะ
เออ
ให้เบอร์
ครับความรู้ข้อมูล
ให้น้องเขา
ขับรถมา
ดีๆนะครับเดี๋ยวไปต่อครับ
เป็นหลักฐานหน่อย
อ่ะมา